สวัสดีเพื่อนๆ ทริปนี้เชียงใหม่ เดี๋ยวพาไปเที่ยวเชียงใหม่ ออกจากบ้าน กรุงเทพ หกโมงตรง เดี๋ยวดูว่าวันนี้เราจะไปนอนที่ไหน เดี๋ยวพาไปดูกันเลยนะครับ ตอนนี้ก็ถึงนครสวรรค์ เดี๋ยวเราต้อง เลี้ยวซ้ายแยกออกไปไปจังหวัดตาก แล้วก็ขึ้นเหนือไปทางลำพูนลำปางเชียงใหม่เลยนะ นครสวรรค์ จากกรุงเทพขับมาเรื่อยๆนี่ใช้ประมาณเวลาประมาณสี่ชั่วโมงนะครับ ขับร้อยแวะบ้างอะไรบ้าง แวะพักสนานเลย เดี๋ยวไปดูกันครับ ตอนนี้แวะปั๊มอยู่ เลยนครสวรรค์มาแล้วเลี้ยวซ้ายไปกำแพงเพชรครับ สิบโมงสิบห้า คืนนี้เราน่าจะไปนอนพักที่ลำปางเที่ยวแบบสบายนะครับเพื่อน เดี๋ยวเราจะพาไปเที่ยว เดี๋ยวไว้เจอกัน
อะไรอ่ะ
มีแมวเด็กมาเที่ยวด้วยครับ
ดูกล้องหน่อยนี่
ขายน้อยอยู่นี่หรอก
นี่นี่นี่กล้องนี่ เห็นกล้องป๊าป๊าไหม
มีแมวเด็กมาเที่ยวด้วย
เห็นกล้องป๊าป๊าไหม มองแต่กล้องหมาม้าเนี่ยแหละ
ตอนนี้ก็อยู่ กำแพงเพชรครับ เอ่อ ไม่แน่ใจว่าอำเภออะไร แต่เห็นป้ายมันเขียนว่าสกลบาลอะไรสักอย่างนี่แหละ เดี๋ยวดูว่าเราจะถึง ลำปางนะ กี่โมง ไปละ ตอนนี้กำลังจะเข้าจังหวัดตากแวะกินข้าวครับ ที่อะไรนะ บ้านรักตะวันขอนเอาจังหวัดตาก
บ้านค่ะ
บ้านผักรักตะวัน มั่วจัด คืนนี้เดี๋ยวเราไปนอนลำปางแล้วกัน เที่ยวแบบสบายๆ เชียงใหม่ค่อยไปพรุ่งนี้นะ กับข้าวที่นี่น่าทานมากนะครับ
ดี
ของผมเป็น
อืม
น้ำพริกผัก อะไรหมูหวานอะไรสักอย่างนี่แหละ แล้วก็ยำวุ้นเส้นแล้วก็สเต็ก
ก็ดีก็ดีนะเพราะว่าถ้าก็แบบหามุมนะ
เดี๋ยวดู นี่ของผมเป็น
ดึกนี่ถึงกี่โมง
ข้าวผัดน้ำพริกหมูหวานทรงเครื่อง ยำวุ้นเส้นแล้วก็ สเต็กไก่นะฮะ ค่อนข้างน่าทานเลยเดี๋ยวขออนุญาต ทานก่อนนะครับ ฝนโปรยปลายนิดหน่อยนะครับ ลำปางเที่ยวหน้าฝนก็แบบนี้แหละ สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็ถึงลำปางเป็นที่เรียบร้อย คืนแรกเราจะนอนกันที่ลำปางนะครับ รีสอร์ทชื่อว่า ปลายนาอินอะไรสักอย่างนี่แหละ อยู่แถวๆในตัวเมืองลำปาง เดี๋ยวพรุ่งนี้เราค่อยไปลุยเชียงใหม่กันต่อ วันนี้เป็นวันที่สอง อยู่ เรามาแวะไหว้พระที่วัดพระธาตุลำปางหลวง ตอนนี้เราอยู่ที่วัดพระธาตุลำปางหลวง จังหวัดลำปางครับ นี่ผมมาที่นี่เป็นครั้งที่สองแล้วครับ เฮ้ย หลายครั้งแล้วนี่หว่าสามครั้งแล้วมั้ง เดี๋ยวเราพาไปดูกันนะวัดที่นี่สวยมาก นี่ เดี๋ยวเราไปเดินขึ้นทางหน้าประตูเลยดีกว่า สำหรับเพื่อนๆคนไหนอยากนั่งรถม้าชมเมืองก็นั่งได้เลยนะครับเขามีบริการหรือจะแค่จอด ถ่ายรูปกับม้าอะไรอย่างเงี้ยมันก็ทำได้หมดอะ แต่ค่าบริการนี่เท่าไหร่เนี่ยผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะ นี่สิบบาทนั่นค่าอาหารม้า นี่ครับ นี่พระธาตุก็จะอยู่ข้างหลังนู้นเหลืองๆข้างหลังนู้น พระธาตุลำปางหลวง วัดพระธาตุลำปางหลวง ตำบลลำปางหลวงอำเภอเกาะคา จังหวัดลำปางครับ สวยมาก ไปครับเดี๋ยวเราขึ้นไปไหว้พระพาไปดูข้างในกัน อืม นี่ เข้าประตูมาเจอโบสถ์แรกสวยงามมาก เดี๋ยวเราเข้าไปไหว้กันเลย ไม่ได้ขีดเป่าตัง อืม สวยมากครับ เดี๋ยวขอไหว้พระก่อนนะครับ นี่ครับสำหรับ ตัวพระธาตุเองจะอยู่ข้างหลังโบสถ์ ที่มีพระประธานอยู่ นี่ครับคือความสวยงามของตัวพระธาตุลำปางหลวง เดี๋ยวเรามาเดิน เวียนสามรอบครับแล้วก็ถ่ายรูปกับตัวพระธาตุกันดีกว่า สวยงามมาก อ่าแล้วก็ ไหว้ พระธาตุลำปางหลวงเสร็จแล้วครับ ต่อไปเราจะไปเชียงใหม่กัน แล้วเดี๋ยวไปดูว่า จะเป็นยังไงต่อ
ทำเสียง ฝนฝน
เออไหนดูอ๋อ เชียงใหม่ปุ๊บ
ฟ้าเขาเบรกนะ เห็นบอก
เออเห็น ต้อนรับเข้าสู่สายฝนเลยว่ะ เข้าเชียงใหม่แล้วฝนตกเลยครับเพื่อน
วันนี้ผมจะพาแวะมาเที่ยววัดศรีสุพรรณจังหวัดเชียงใหม่ วัดเก่าแก่กว่า ห้าร้อย ปีที่มีความโดดเด่นไม่เหมือนใคร จุดไฮไลท์ของที่นี่ก็คือ อุโบสถเงินหลังแรกของโลก ตัวอุโบสถสร้างด้วยโลหะเงินและอลูมิเนียม แกะสลักลวดลายวิจิตรการตาทั้งด้านในและด้านนอก ใครมาเดินชมจะได้เห็นงานศิลปะล้านนาที่แฝงไปด้วยเรื่องราวทางพุทธศาสนา วิถีชีวิต และประวัติศาสตร์ของชาวเชียงใหม่ บางส่วนยังเป็นฝีมือของช่างพื้นบ้านที่สืบสานภูมิปัญญามาหลายรุ่น รอบวัดยังมีชุมชนช่างเงินวัวลาย ให้เราได้เดินดูงานหัตถกรรมทำเครื่องเงินแท้ๆแบบดั้งเดิม จะซื้อเป็นของฝากหรือแวะเรียนทำก็ได้ สนุกไปอีกแบบครับ ใครมาเชียงใหม่อย่าลืมแวะมาไหว้พระ ขอพร
และนี่ก็เป็นบรรยากาศภายในวัดนะครับเพื่อนๆเพื่อนๆก็ลองดูแล้วกัน
ชมศิลปะสวยๆ แล้วถ่ายรูปเก็บความประทับใจไว้กันนะครับ วัดศรีสุพรรณอีกหนึ่งสมบัติล้ำค่าของเมืองล้านนา
ว่ามันสวยงามมากแค่ไหน
ที่รอให้ทุกคนมาเยี่ยมชมครับ
ตรงหน้านี้ก็เป็นโบสถ์สีน้ำเงินนะครับ โอ้สวยจริงๆ ทั้งศิลปะ ของวัฒนธรรมครับ สวยงามมากจริงๆ ในส่วนของตัวโบสถ์นี้เขาห้ามผู้หญิงเข้านะครับ ผู้หญิงจะยืนถ่ายรูปได้เฉพาะด้านนอกเท่านั้น ส่วนตัวผมนี่ก็มีโอกาสได้เข้าไปเยี่ยมชมนะครับ ศิลปะความสวยงามนี่มัน สุดๆจริงๆ ถ้าคนไม่เคยมานี่จะดูสวยมาก เดี๋ยวเราเข้าไปรับชมด้านในกัน เลยนะครับเพื่อน ไปกันเลยครับ นี่นะครับ ถ้าเพื่อนๆเดินเข้ามาเพื่อนๆก็จะสังเกตว่า โอ้โห ศิลปะ การแกะสลักหรือการสร้างผนังหรือห้องโถงต่างๆนี่มันสวยงามมากจริงๆ
วัดพระธาตุดอยคำ
Your smile lit up like a sunrise glow. Touch so soft where the seasons flow. We met where the stars take their flight. Every moment with you feels just right. Whisper your name in the rush of the breeze. Love like an ocean rippling with ease. Heartbeats sink into this melody. You and I forever, wild and free. Hands collide like waves on the shore. Every touch leaves me craving more. Eyes meet, worlds' colors collide with you. Love's where I reside. Whisper your name in the rush of the breeze.
อืม
Love like an ocean rippling with ease.
ตา ก็มองพระประธานนะครับก็ชี้ขนลุก
Heartbeats sink into this melody. You and I forever, wild and free, even in dark skies. Your light remains through every storm. You ease my pain, a rhythm of hearts. No need to pretend, this love story will never end. Whisper your name in the rush of the breeze. Love like an ocean rippling with ease. Heartbeats sink into this melody. You and I forever, wild and free.
ที่นี่ขึ้นชื่อเรื่องหลวงพ่อทันใจ พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวเชียงใหม่และนักท่องเที่ยวจากทั่วประเทศนิยมมาขอพร โดยเฉพาะเรื่องโชคลาภ การงานการค้าขาย เขาว่ากันว่าทันใจสมชื่อเลย วัดพระธาตุดอยคำตั้งอยู่บนเนินเขาเล็กๆ ใกล้สนามบินเชียงใหม่ แค่นั่งรถขึ้นมานิดเดียว ก็ได้ชมวิวเมืองเชียงใหม่มุมสูงแบบพาโนรามา สวยมากๆ โดยเฉพาะช่วงเช้าหรือเย็นที่แสงสวย ไฮไลท์ของที่นี่คือเจดีย์สีทองอร่าม องค์พระธาตุที่เชื่อว่าประดิษฐานพระเกศาธาตุของพระพุทธเจ้า และรอบๆยังมีระฆังเรียงรายให้เดินตีขอพรได้ด้วยนะครับ ถ้าใครตั้งใจมาขอพรหลวงพ่อทันใจ เขาจะมีดอกมะลิเป็นเครื่องบูชา เวลาอธิษฐานก็ให้ตั้งจิตให้ดี เชื่อว่าถ้าจิตศรัทธาจริง ๆ แล้วกลับมาแก้บน หลายคนสมหวังกันมานักต่อนักแล้วครับ ใครมาเชียงใหม่อยากได้ทั้งบุญ ทั้งวิวสวย ทั้งกำลังใจ วัดพระธาตุดอยคำคืออีกหนึ่งจุดที่ต้องแวะจริง ๆ ครับ
Your smile lit up like a sunrise glow. Touch so soft where the seasons flow. We met where the stars take their flight. Every moment with you feels just right. Whisper your name in the rush of the breeze. Love like an ocean rippling with ease. Heartbeats sink into this melody. You and I, forever, wild and free. Hands collide like waves on the shore. Every touch leaves me craving more. Eyes meet, worlds' colors collide with you. Love's where I reside. Whisper your name in the rush of the breeze. Love like an ocean rippling with ease. Heartbeats sink into this melody. You and I, forever, wild and free. Even in dark skies, your light remains through every storm. You ease my pain, a rhythm of hearts. No need to pretend, this love story will never end. Whisper your name in the rush of The breeze, love like an ocean rippling with ease. Heartbeats sink into this melody. You and I forever, wild and free.
เดี๋ยวเราพาไปดูห้องพักกันนะครับ บรรยากาศหน้าห้องก็จะเป็นวิวริมน้ำแบบนี้เลยนะครับเพื่อน ฟินสุดๆไปเลยฮะ
Your smile lit up like a sunrise glow. Touch so soft where the seasons flow. We met where the stars take their flight. Every moment with you feels just right. Whisper your name in the rush of the breeze. Love like an ocean rippling with ease. Heartbeats sink into this melody. You and I forever, wild and free. Hands collide
มองไม่เห็นอะไรเล
like waves on the shore.
ย
Every touch leaves me craving more. Eyes meet, worlds' colors collide with you.
โอ้สุดยอด เลยอ่ะ
Love's where I reside.
อ๋อ หมอกฟุ้ง
Whisper your name in the rush of the breeze. Love like an ocean rippling with ease.
ๆหมู่บ้านกลางน้ำ
Heartbeats sink into this melody. You and I forever, wild and free. Even in dark skies, your light remains through every storm. You ease my pain, a rhythm of hearts
ฮาดูบิ
No need to pretend,
กลือมีแคมปิ้ง โหทางแม่ง
this love story will never end.
ไต่ไต่เขาไปเรื่อย เลย
Whisper your name in the rush of the breeze.
เอาเรื่อง
Love like an ocean rippling with ease.
หนึ่งยอดเขา
Heartbeats sink into this melody. You and I forever,
น่าจะผิดทาง
เจอลูก
wild and free.
โอ้ยกัดเท้าม้าทำไม
อย่างเสียว
โอ้ยนี่นี่นี่โอ้ยกัดเท้ามามาทำไม
ผ่านนะฟ้าขอ ขับรถตั้งใจขับรถอ่ะ เจ็ดเคหนูดูดิ โอ้โห
จอดเลย เดี๋ยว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 ฟังเดี๋ยวฟังเดี๋ยวก่อน ใช่มันลื่น
อย่าเหยียบคันเร่งใส่ถ้าคันเร่งใส่สะบัด
โอ้ดูนี่ อากาศคือแบบเย็นมาก
นี่ของเราเลี้ยวขวาไปนี่กลืมมีกลืมมี
อืมดูทาง
โอ
ชิด้ซ้ายหน่อยปะ
ย ไอ้เหี้ย แบบคือไม่อยากมองอ่ะมองแล้วแม่งเสียว
ใช่ ชิดซ้ายเลย
คือดูถนนอย่างเดียว
เพราะว่าถนนมันแค่นี้เอง
นี่ขับเหยียบซ้ายสุดๆแล้ว
ใช่ซ้ายเหลือเยอะ
เฮ้ยถูกทางวะเนี่ย
ถูกถูกขึ้นไปเลย
ทางนี้ป่ะ ถามเขาเลยดิ
ฟ้า
คือมีคือมี
อ่ะ
อ้าวหนูตะโกนเลย
พี่คะ พี่ พี่คะ อันนี้ที่พักกึมมีไหมอะคะ
คือมีแคมปิ้งขึ้นไปนี่ไหมครับ
ที่พักกึมมีแคมปิ้ง
คือมีคือมีอ่ะใช่
ใช่
อ๋อตรงนี้ไปเลยใช่ไหมครับ
เดี๋ยวไปทางซ้ายใช่ไหมคะได้
อ๋อ
ขอบคุณค่ะ
โอเคขอบคุณครับโหนู่นหมอก โห อ่าหนึ่ง
ขับตรงไปเลย
สุดๆทางมันแคบ
โอ้นี่ทางเข้า ระวังเบียดฝั่งนี้นะ
เนี่ยแล้วรถรถเราใหญ่อ่ะ
ระวังเบียดฝั่งนี้นะคะโอเค แคมปิ้งฮาดูบิแคมปิ้งเนี่ย
โห ของเรามันคือเม
โอ้ดูดิ
เชี่ยแล้วรถสูงพอแม่งขึ้นเนินแล้วแม่งมองไม่เห็น
อ่ะอ่ะไปได้เห็นอยู่ ชิดซ้ายหน่อยค่ะ
วันนี้ซ้ายจนเบียดแล้วนะ
ได้อยู่
โหนู่นนู่นถ่ายข้างหน้าเลยโห
จะถ่ายด้านข้าง
เชี่ย
อุ้ยฟ้า เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวค่อยๆไป
ได้อยู่ ได้อยู่
เดี๋ยวซ้ายขึ้นมานี่ฮะ
ใช่ค่ะ
ถูกไหมเขาบอก
ใช่
โหสวยจัด
นี่นี่ขอถ่ายหน่อย
เนี่ย
ไปยื่นไปดิ
โอ้แม่งสวยจัดเลยอ่ะ
สวยจัดแล้วก็เสียวจัดได้เหมือนกัน
อืมแต่น่ากลัว คนขับรถไม่แข็งอะไรเงี้ย ไม่แนะนำเลย ให้นั่งรถชาวบ้านดีกว่า โหดู เท่ อื
เนี่ยพี่ขับตรงไปตรงนี้
ตอนนี้นี่ถึงแล้วที่พักเรา
ไม่ใช่ให้ขับตรงไปแล้วก็ให้เนี่ยให้เขาเห็นหมอก โอ้
สุดๆนี่ตอนบ่ายสามโมงครึ่งนะครับ กลือเม
ถ่ายรูป
นี่คือดอยหลวงเชียงดาวครับ แต่มืดมาก